เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟฟ้า Honda Click Honda Click i กับตัวนี้ นี่ครับ ส่ง Honda Click แปร มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงครับ จาก Honda Click ไฟเดิมๆ ล้อ 1,000 วัตต์ 60 โวลต์ ครับผม 25 แอมป์ นี่ครับ ล้อ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 20 แอมป์ครับ อันนี้ แบตเตอรี่ใต้เบาะ นี่ครับ มาลองดูความเร็ว นี่ครับ ระบบไฟเดิม ระบบไฟเดิมของ Honda Click เลยครับ นี่ครับ มีรอยแตกนิดหน่อย แล้ว Honda Click ไฟเลี้ยวซ้ายฝา ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติ คันนี้วิ่งประมาณ 60 เลี้ยวฝา คันนี้ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาดูใต้เบาะ เนี่ยเปิดเบาะ งัด นี่ครับที่ชาร์จแบต คันนี้ขายครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเก็บงานนิดหน่อย เหลือเก็บช่วงนี้ครับ เดี๋ยวซื้อช่วงนี้มาใส่ ใต้ท้อง ส่วนล้อดิสเบรก ล้อนึบกับดิสเบรก เบรกหลังดัมเบรก 1,000 วัตต์ มาดูใต้เบาะใช้กล่อง ตัวนี้ครับ กล่องแต่ง แปลงไฟ 12 โวลต์ TC to DC นี่ครับกล่องแต่งนี้ที่ชาร์จแบต อันนี้แบต ครับ แบตลิเธียมฟอสเฟต 60 โวลต์ 20 แอมป์ นี่ครับ อันนี้ตัวคันเร่ง คันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เหลือเก็บเหลือใส่กระจก ใส่สายไม้เปลี่ยนกระจก เลนส์ไม้ใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่หมด อันนี้ที่ดูแบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่ 60 โวลต์ เนี่ย 60 โวลต์ แต่ดังปกติ นี่ครับ คันนี้ขาย 20,000 เสร็จสมบูรณ์ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0926034563 ได้เลยครับ นี่ครับ Honda Click ไฟเลี้ยว ซ้าย แรงครับ คันนี้แรง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ